มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คุณปู่ไพวงษ์นะคะ เตรียมมอบมรดกให้กับน้องปีใหม่ ลั่นคนอื่นไม่เกี่ยวค่ะ หลังลือแฟนไม่ให้เจอลูก เรียกได้ว่ายังคงเป็นบุคคลที่มีความสนใจจำนวนมากนะคะสำหรับแม่เพรณีคงไทย ที่ได้ออกมาเปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกับสงกรานต์เตชะณรงค์ค่ะ ต้องบอกเลยว่าปัจจุบันนะคะ ความรักของสาวแมทและก็หนุ่มสงกรานต์นั้นก็ดูจะทวีคูณความหวานมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ควงกันไปเที่ยวบ่อยครั้งค่ะ และทั้งคู่นะคะมีไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกันทำให้ชีวิตรักยังคงแฮปปี้และมีความสุขไม่น้อย และต้องบอกว่างานเข้าเต็มๆนะคะสำหรับสงกรานต์เตชะณรงค์ที่ได้โพสต์รูปเก่าถึงลูกสาวน้องปีใหม่ แต่กลับเจอทัวร์ลงรับเทศกาลวันพ่อ โดยทางด้านสงกรานต์ก็ได้โพสต์รูปเก่าของลูกสาวขณะอยู่กับคุณปู่คุณย่า ระบุข้อความว่า Happy Father Day ค่ะ และล่าสุดเลยค่ะ พ่อของหนุ่มสงกรานต์คุณปู่ไพวงษ์ก็ได้ออกมาโพสต์เรื่องราวของน้องปีใหม่ลูกสาว สุดที่รักของแอฟทักษอร อยากให้ทุกคนได้อ่านข่าวดีๆ อย่าได้เข้าใจผิดๆว่าคุณสงกรานต์นั้นไม่สนใจลูก โดยคุณปู่นะคะระบุข้อความเอาไว้ว่า ต้องขอโทษนะครับ ตามข้อความบางตอนที่คุณกล่าวว่าคุณสงกรานต์ไม่เคย support ดูแลปีใหม่นั้น ต้องขอแก้ข่าวตรงนี้นะครับว่า เรามีกองทุนที่จะดูแลลูกหลานโดยเฉพาะปีใหม่ ก็ได้รับการดูแลตั้งแต่แรกเกิดจนถึงทุกวันนี้และตลอดไป รวมไปถึงเงินฝากประจำปีของปีใหม่ด้วย จึงเรียนมาเพื่อทราบ และนี่คือข้อความของคุณปู่ไพวงษ์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ